สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับผม ที่หาแล้วครับพี่น้องใกล้ขันแล้ว ออกมาลุ่นมายามเพชรน้ำกันครับพี่น้อง ยามมาล้างแหลก หมดครับ ย่านย่างเดียวพี่น้องขึ้นน้ำลงแม่นี่ดีครับ น้ำลงไว้ครับผมเป็นเป่ง เป็นเป่งกันแท้พี่น้องน้ำมันลงไว้ครับผม เลยออกมาเป่าออกมายามครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มาลุ่นมายามเบ็ดน้ำกันครับผมเฮียจิเลียดเปิดฤดูกาลครับพี่น้อง มาหลังที่สองก็ มีเตียบครับพี่น้องพอโต พอบกำลังพอบปุ่นครับผม น้ำมันลงครับน้ำลงไว้ มาแล้วพี่น้อง ยามแรกแห่งมันเช้านี้ครับผม น้ำลงไว้ครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเตรียมแรกแห่งมันพองามๆครับ แม่กิริพี่น้อง เปิดฤดูกาลใส่เบ็ดน้ำตรงหน้าครับผม มาแล้วพี่น้องเตรียมแรกพอน้อยครับผม รุ่นมาติดตามกันครับพี่น้อง ย่านย่างเดียวเลยพี่น้องย่านตะน้ำลงนี้จากครับ แม่นี่ดีครับ น้ำลงไว้ครับเป็นเป่งมัน เป็นเป่งน้ำขาดเป็นแท่น้ำครับ ไปครับพี่น้องไปต่อครับผม หลังนี้หมดครับพี่น้องเงียหมด ทางน้ำไหลครับพี่น้องน้ำลงไว้โอ้เงียบ่หมดพี่น้อง น้ำลงไว้ครับผมน้ำมัน ไหลแห้งครับ เอาพี่น้อง เบ็ดเต็มงามๆไหมครับพี่น้องเต็มสองครับผม งามๆพี่น้อง เต็มสอง โอ้เบ็ดจะหาเลยพี่น้อง พอพอครับผม ข้างน้ำไหลพี่น้อง งามๆครับผมซ้ำกันเลยใส่เดียวกันพี่น้อง อย่างที่สองครับ ของเสานี่ ต่อครับพี่น้อง ทางน้ำไหลพี่น้องน้ำขาดกันแท้ ครับผม ทางนี้เงียบหมดพี่น้อง น้ำลงไว้ครับผม หลังนี้ก็เงียบหมดพี่น้องถือปลาดุกใหญ่มาขึ้นหลังนี้ หลังนี้ก็เงียบหมดครับ ไปพี่น้องแล้ว ท้ายหลังไหนถือกีตาร์เบิ้งครับผม เตรียมสามครับผม ใส่เดียวกันครับพ่องามเหมือนกันครับผม น้ำมันลงไว้พี่น้อง เฮีย เฮียร้อยหลายหลังอยู่ครับ มาแล้วครับผมเตรียมที่สามครับเจ้านี่ พอใส่เดียวกันเลยครับพี่น้อง ต่อครับผม ทางน้ำไหลพี่น้องนี่ล่างนี่ นี่แหละครับ เฮียย่างอยู่พี่น้อง นี่ครับผม น้ำลงไว้ครับพี่น้องเฮียลอยเลย ว่าเพิ่นตั้งเปียงเทั้งไงนั่นครับผม เสียบทิ้งไว้ก่อนพี่น้อง หาได้รุ่น ออกว่ารุ่นนี้ครับผม ไปต่อครับผม ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง บ่หมานไปแล้วครับเช้านี้ ได้สาม มาสามแต้มพี่น้อง ใส่เดียวกันมาเลยครับ ใส่พ่อปนนี่พี่น้องสามแต้ม ปัญหาคือผมว่าแหละพี่น้อง น้ำคนเป่งออกจากไหหน้าครับผม น้ำก็เลยลดลงไว้ครับพี่น้องเหียร้อย แต่ปลาบ่กิน ไว้นี่ก็เหียร้อยเหียร้อยเกือบครึ่งพุ่นละพี่น้อง ก็เลยปลาบ่ค่อยถือครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ สามแต้มก็เมื่อคืนอีกสี่หาตัวตัวงามพี่น้อง ร่วมกันแล้วก็ได้ เป็นกิโลอยู่หรอกเกือบสองโลพุ่นละพี่น้อง ครับเมื่อคืน เช้านี้ก็ได้สามแต้มพี่น้อง ปัญหาคือปัญหาของ ผมคือเหีย มันลอยพี่น้อง น้ำลงไว้เป็นเปลงน้ำครับผม แต่ว่าก็ ปลาก็ มีอยู่พี่น้อง เหียก็หมดอยู่ครับ บินหลายหลังอยู่ครับผม คือว่า มีปลาอยู่พี่น้องน้ำไม่ปลาขึ้นมา ว่าผมมาไต่ย่ำขึ้นกับ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พ่อมีปลาอยู่พี่น้อง น้ำอยู่ให้หน้าแล้วปลาก็ ใส่มวนก็นี่อยู่ครับผม เดี๋ยวมื้อแลง หามาแก้มือไหมพี่น้อง หาหวกเบิ่งหาได้หวกถ้าบ่ได้หวกเอาขี้หลีดที่คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องเสียบลงไป ร้อยผมก็เสียบร้อยลงเลยอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็น้ำเพิ่นก็เป่งมันเพิ่งเป่งเพิ่งเพิ่งเพิ่งขาดกันแท้น้ำล่ะครับมันก็เลยน้ำลงไว้ครับผม เช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องอีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินเปิดฤดูกาลใส่เบ็ดครับผม เบ็ดหาสิบคันพี่น้อง งานเช้านี้ ไปเบิ่งปลาน้ำกันอยู่บ้านพี่น้อง กับ เมื่อคืนนี่ครับใส่แล้วไล่กลับมาพี่น้อง พ่อได้ปนในแก้วครับผมอีสานบ้านเฮา เปิดฤดูกาลใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง น้ำมีกับ ใส่กับ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับบ้านเฮา ไปครับผมขอบ้าน ไป เบิ่งปลาอยู่บ้านน้ำกันครับผม ครับ ไม้ของเฮาครับพี่น้อง นี่น้ำ ปลากับบ่อนอยู่ครับผม ปัญหาคือน้ำลงไว้ครับ เหียลอย ขึ้นน้ำก็ไหลแห้งอยู่เด้พี่น้อง นี่น้ำลงไว้ครับ ว่าน้ำเป็น เทิงเป่งออกจากเขาแล้วก็เทิง ขาดกันแท้น้ำน้ำก็เลยลงไว้ข้างใต้ก็เริ่มบกแล้วพี่น้อง จากเมื่อวานนี้น้ำขาวพาไปได้ทางนี้พี่น้อง มาเมื่อนี้ก็เช้านี้ก็ลดลงไปหลายเติบครับ เดี๋ยวมื้อแลง ไปหาเงี้ยหัวกันพี่น้อง ไม้งามอยู่ครับผมน้ำไม่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง หาได้หวกพี่น้อง ถ้าหวกก็ มีรุ่นกว่านี้อยู่ครับเพราะว่าเงี้ยจมพี่น้องเงี้ยหวกบ่แม่นเงี้ยลอยครับ ไปครับผมเข้าบ้านน้ำกันครับ ยามเช้าบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง ตีห้ากว่าสิหกโมง ถือว่า มีปลาอยู่พี่น้อง สวบหลายหลังอยู่วินหลายหลังอยู่ครับ แต่กับปัญหาเฮาคือนั่นล่ะพี่น้องที่ผมว่าล่ะ น้ำลงไว้พี่น้องเงียลอย เงียมันบ่ถึงน้ำครับ ไปครับผมเข้าบ้านน้ำกันครับ เบิ่งปลาอยู่บ้านพี่น้อง มาดูพี่น้อง ปลาใส่เบ็ดมากครับผม ปลาตัวงาม สองสามตัวครับพี่น้อง ปลาดุก พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเนี่ยจิริต ปลาน้อยครับพี่น้องคน เสานี่ กับลาบปลาดุกครับผม มาดูครับพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง สารบ้านเฮาเปิดฤดูกาลใส่เบ็ด น้ำทงหน้าครับผม มันมันดูครับพี่น้อง